วิวัฒนาการด้านสไตล์ของนาย Alex Turner Wax Jacket โดย Barbour Mod Style เลนวัน Deck Jacket หนึ่งโมเดล iconic ของสาย military ที่มาดแมนที่สุดทั้งในแง่ของดนตรีและการแต่งตัว American greaser มาเลยจ๋าๆยุคเบียวเอลวิส Bolero Jacket item สุดตะโกนของชาวคาวบอยคือ tracksuit หรือชุดวอร์มทรง slim fit Wool Sailor Pants ของหน่วย ยู เอส Navy งานดีไซน์แบบ futurist ในยุค เจ็ดสิบ pierre cardin British version ของ Tony Montana French tailoring ในยุค เจ็ดสิบ ครับ jacques dutronc serge gainsbourg Jane Birkin Mechanic Jacket
Are you?
Alex.
From?
Sheffield.
From?
In Sheff- eh, Arctic Monkeys.
From the Arctic Monkeys.
Yeah.
วิวัฒนาการด้านสไตล์ของนาย Alex Turner มาครับ จัดให้ตามคำขอกับตอนของ Alex Turner ฟรอนต์แมนวัย สามสิบแปด ปีแห่งคณะ Arctic Monkeys ขวัญใจประชาชีจากเชฟฟิลด์ วงดนตรีที่สร้างความสั่นสะเทือนด้วยยอดขายที่รวดเร็วที่สุดในอัลบั้มเปิดตัว นั่นก็คือชุด Whatever People Say I Am, That's Why I'm Not จากปี สองพันหก ที่ขายไปได้กว่า สามแสนหกหมื่น ก๊อปปี้ในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น แล้วก็ตามมาด้วยรางวัลประดับตู้อีกมากมาย นับกันไม่หวาดไม่ไหว ซึ่งหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของความสำเร็จนี้ก็หนีไม่พ้นตัวของอเล็กซ์นี่แหละครับ ที่นอกเหนือจากเบ้าหน้าที่หล่อเหลา skill การเล่นดนตรีและ performance ที่จัดจ้านด้าน lyrics หรือเนื้อเพลงก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้ Arctic Monkeys เนี่ยต่างจากวงอื่นทั่วไป ด้วยเนื้อหาที่สดใหม่ การเปรียบเปรยที่คมคาย จนหลายๆสื่อต่างก็ยกให้เขาเป็นหนึ่งในนักแต่งเพลงที่ดีที่สุดแห่งยุคสมัยเลยทีเดียว ฉะนั้น Recommend Track ของ อี พี นี้ก็จะขอเลือกเป็น สี่ เพลงที่คิดว่ามี part ของ lyrics ที่น่าสนใจในทัศนะส่วนตัวครับ มาถึงในภาคส่วนของสไตล์ครับ เชื่อว่าทุกคนรู้แฟนคลับรู้ถึงความ cool ของพี่อเล็กซ์แหละหลายๆคนก็คงจะยกให้เขาเป็นหนึ่งใน style icon ของยุคปัจจุบันเลยใช่ไหม แต่สไตล์ของเขาก็เหมือน sound ดนตรีของวงครับ เปลี่ยนแปลงไปในทุกอัลบั้ม หลายภาพจำหลากสไตล์ ฉะนั้นใน อี พี นี้เราจะมาไล่ให้ชมกันถึงวิวัฒนาการด้านสไตล์ของพี่อเล็กซ์ตั้งแต่ยุคแรกแย้มจนถึงยุคปัจจุบันว่ามีสไตล์แบบไหน และมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง โดยจะไล่ตามสตูดิโออัลบั้มของทางวงและ side project ของพี่อเล็กซ์ไปเลย
I am the Arctic Monkeys on Speaker T V.
เริ่มที่อัลบั้มชุดแรกครับ Whatever People Say I Am, That's Why I'm Not จากปี สองพันหก ยุคแรกแย้มของทางวงครับ โฟกัสมันเฉพาะดนตรี การแต่งตัวนี่ไม่เน้นอะไรมาก เสื้อโปโล ยีนขากระบอก hoodie งงๆครับ ขาดการเจียระไนไม่มีอะไรให้เราพูดถึงกันมากนัก ฉะนั้นขอรวบลัดข้ามไปที่อัลบั้มต่อไปเลย Favourite Worst Nightmare จากปี สองพันเจ็ด ยังคล้ายๆกับชุดที่แล้วครับ แต่เริ่มมีสไตล์มากขึ้นมาหน่อย อาจจะด้วยว่าเป็นช่วงที่เริ่มคบหากับอเล็กซ่าชุง สาวเท่ fashionista ชาวอังกฤษนั่นแหละ หลักๆจะเป็นกางเกงยีน slim fit เลยครับ เสื้อยืดโปโลใส่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีการหยิบแจ็คเก็ตมา layer ให้เห็น อย่างลุคใส่ขึ้น festival ลุคนี้อเล็กซ์เลือกใส่เป็น wax jacket ไอเทมสไตล์ British countryside โดย Barbour แบรนด์เสื้อผ้าเก่าแก่จากอังกฤษ ที่ได้รับ Royal Warrant หรือตาประทับรับรองว่าเป็นสินค้าที่ราชวงศ์อังกฤษเนี่ยเลือกใช้งานและรับประกันให้ว่าดี ถ้าเอาตามรุ่นที่พี่อเล็กซ์ใส่เลยเนี่ยเป็นรุ่นเรือธงของแบรนด์ครับ ก็คือ Classic Bedale ซึ่งถ้าใครอยากได้ก็ไม่ต้องไปหากันไกลครับ ที่ร้าน Onion เขามีขายสะดวกออนไลน์หรือจะแวะไปลองก็ตามสะดวก และไปปลายยุคจะเห็นว่าเขาเริ่มเข้าสู่ความเป็น menswear มากขึ้นครับ อย่างที่เห็นการใส่เสื้อเชิ้ต slim fit ใน เอ็ม วี Teddy Picker หรือจะเป็นลุคนี้ที่ใส่เสื้อโค้ทที่ดูสุภาพหน่อยก็มีให้เห็น The Last Shadow Puppets The Age of the Understatement ปี สองพันแปด side project ร่วมกับเพื่อน เพื่อนซี้อย่าง miles kane ซึ่งยุคนี้ดูจะใส่สูทกันเป็นหลักเลยครับ ซึ่งมันก็มาแบบ mod style แรงบันดาลใจจาก The Beatles ยุคแรก ๆ แน่นอน ใน เอ็ม วี Standing Next to Me หรือ Live ของ Electric Prom ของ บี บี ซี เนี่ย very ชัดเลย แล้ว mod คืออะไร จริง ๆ มันมาจากคำว่า Modern หรือ Modernism เนี่ยแหละครับ เกิดขึ้นครั้งแรกในลอนดอนยุค ห้าสิบ ครับ แต่มาได้รับความนิยมในระดับที่เรียกว่าเป็น subculture ได้เนี่ย คือยุค หกสิบ และโดยสไตล์นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นขั้วตรงข้ามกันกับ greaser ของอเมริกา หรือ Teddy Boy ของฝั่งอังกฤษด้วยกัน โดยมันเริ่มต้นมาจากวัยรุ่น taste ดีชนชั้นกลาง ฟังเพลงแจ๊สสนใจแฟชั่น สไตล์การแต่งตัวแบบ mod นี้ถ้าใน way แบบแฟชั่นหน่อย ก็มักจะเป็นสูทสีดำกระดุม สาม เม็ดที่ฟิตค่อนข้างพอดีตัว ปก notch แบบแคบ และไทเส้นเรียวเล็กแบบที่อเล็กซ์และ miles kane ใส่เป็นลุคหลักในอัลบั้มชุดนี้นี่แหละครับ Humbug ปี สองพันเก้า ทรงมีความ typical นักดนตรีอินดี้ที่สุดเลยครับ จากทุกยุค ผมยาวมาดเซอร์ ใส่เสื้อยืดไปเลยง่ายๆ คอกลม คอกว้าง เสื้อกล้ามโชว์ล่ำก็มี มีใส่แจ็คเก็ตทับบ้างครับ ส่วนใหญ่จะเป็น denim jacket ก็จะมีทั้ง Type ทู สอง กระเป๋า และ Type ทรี Trucker ไอเทมวินเทจมีให้เห็นอยู่หนึ่งลุคครับ ก็คือการใส่ เอ็น วัน Deck Jacket หนึ่งโมเดล iconic ของสาย military ที่ผลิตให้กับกองทัพเรือสหรัฐใส่ปะทะอากาศหนาวในยุค หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เป็นแจ็คเก็ตที่สไตล์ไอคอนอย่างพอลนิวแมนและเจมส์ดีนก็ใส่ ส่วนในช่วงท้ายๆปลายยุคเนี่ย สไตล์จะเริ่มเอ็นเอียงไปทางที่เซตไว้เพื่ออัลบั้มต่อไปบ้างแล้ว Suck It and See ปี สองพันสิบเอ็ด ยุคที่ผมคิดว่ามาดแมนที่สุดทั้งในแง่ของดนตรีและการแต่งตัว ที่เชื่อว่าได้อิทธิพลมาแบบเต็มๆจาก josh homme frontman แห่งวง Queen of the Stone Age ที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้ในอัลบั้มที่แล้ว เป็นยุคที่อเล็กซ์เนี่ยฉีกกระชากแนวจากผมยาวปิดหน้าปิดตาในช่วงแรกเข้ามาสู่quip style ก็คือ American greaser มาเลยจ๋าๆซึ่งเราเคยว่าถึงเรื่องนี้ไปแล้วใน อี พี สอง นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยฟังก็ pause ตอนนี้แล้วแวะไปดูก่อนได้ main item ของยุคนี้เลยก็คือแจ็คเก็ตหนังครับหลาย type ใน way ของ biker ทั้งโมเดล Perfecto แจ็คเก็ตมอเตอร์ไซค์ดีไซน์แรกของโลก แบบปกตั้ง Moto Racer ที่ใส่มาตั้งแต่ยุคที่แล้ว หรือจะเป็นแบบซิปแจ็คเก็ต clean clean แต่แขนเสื้อยังเป็นซิปแบบ biker อยู่ และอีกหนึ่งสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลย ก็คือกางเกงยีนผ้าดิบความยาวพอดี ที่ปั้น fade จนเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งจากทรงความ clean ใน detail และสี fade โทนประมาณนี้ เราคาดว่าจะเป็นยีนของแบรนด์ เอ พี ซี Minimal Designer จากฝรั่งเศส เสื้อยืดอย่างที่เคยใส่แบบคอกว้างตามสไตล์หนุ่มมาดเซอร์ ก็เปลี่ยนมาเป็นเสื้อยืดคอกลมพอดีตัว อย่างในไลฟ์นี้ก็เป็นการแต่งที่เรียบง่ายครับ แต่ช่างเท่บาดใจซะเหลือเกิน ด้วยเสื้อยืดสีดำถ่านมอเตอร์ไซค์ Triumph กับกางเกงยีน หรือลุคนี้ที่ใส่เป็น Linker Tee ด้านใน แต่ในความ greaser นี้ก็จะมีการผสานเข้ากับ loungewear สไตล์คาวบอยด้วย อย่างถ้าเป็นเชิ้ตเนี่ยเรียกว่าเป็น western มาเลยเกือบครบทุกรูปแบบครับ แบบแรกคือกระเป๋าฝาปิดที่มีให้เห็นทั้งผ้า cotton poly และผ้าเดนิมฟอกแบบที่สอง Western Shirt ที่แฟนซีหน่อยอย่างโมเดล Smile Pocket หรือกระเป๋ายิ้มที่มักจะมีการ piping หรือการคลิปขอบผ้าเข้ามาใช้ และแบบสุดท้ายก็คือ Sawtooth Pocket หรือกระเป๋าฟันเลื่อย ซึ่งทุกโมเดลที่เราเห็นเขาเลือกใส่เนี่ย น่าจะเป็นของแบรนด์รุ่นใหญ่สาย loungewear จากอเมริกาอย่าง Rockmount ครับ เอ เอ็ม ปี สองพันสิบสาม ยุคเบียวเอลวิส สุดจะ act mass ที่สุดของทางวง สไตล์คือจะมาแบบ rockabilly จ๋า เหมือน elvis presley มาประทับร่าง กับทรงผม elephant trunk หรือทรงงวงช้าง อัด pomade มาแบบเงาวับ เสื้อผ้ามีความตะโกนและมีสีสันที่ฉูดฉาดบาดตา หยิบเอาเสื้อเชิ้ต camp collar สีม่วงมาใส่กับเสื้อหนัง หรือการเอาเสื้อเชิ้ต wing collar สีเหลืองสด เอามาใส่แบบยกปกออกนอกแจ็คเก็ต เรื่อง fitting จะค่อนข้างพอดีตัวไปซะทุกอย่างครับ เสื้อ camp collar ก็มาในฟิตที่พอดีตัว หรือแม้แต่ varsity jacket ที่ปกติจะเป็นทรงพองๆ แกก็ยังเอามาใส่มันแบบ slim fit คู่กับกางเกงยีน skinny สีดำ โดยแจ็คเก็ตตัวนี้ก็คือ Teddy Bomber Jacket ของแซงโลลองยุคเอดีซิลิมานที่ให้ไว้แบบ rockstar จ๋าๆนั่นเอง กางเกงที่มักจะใส่ในยุคนี้ก็จะเป็นขา slim เล็กหรือ skinny เอวกลางค่อนไปทางต่ำ ซึ่งว่ากันตามตรงยุคนี้น่าจะเป็นยุคที่ผมชอบน้อยที่สุดแหละครับ ยกเว้นแต่ลุคนี้ที่อเล็กใส่แบบ all black ครับ camp collar shirt สีดำด้านใน สร้อยคอโซ่ และเข็มขัดหนังหัววิบวับ แล้วคลุมทับด้วยชิ้น Highlight item สุดตะโกนของชาวคาวบอยอย่าง Bolero Jacket ที่แบรนด์ตำนานสาย loungewear อีกหนึ่งเจ้าดังอย่าง H Bar C ผลิตออกมาครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสามหก ให้กับ Bob Wills ตำนานเพลงคันทรีในยุคนั้น โดยลักษณะของแจ็คเก็ตชนิดนี้จะเป็นทรงสั้นครับ ระดับความยาวพอดีเอว วัสดุมักจะเป็นผ้ากาบาดีน เนื้อวูหรือเลยอน เอกลักษณ์ของแจ็คเก็ตชนิดนี้คืองานปักครับ ใส่เข้าไปเลยแบบทุ่มๆ มีทั้งงานปักลูกโซ่ งานปักมือรวมอยู่ด้วยกัน กระเป๋าล้วงด้านข้างก็จะมีงานปักหัวลูกศร และที่ขาดไม่ได้ก็คือการใช้กระดุม snap ตามแบบของ Western Wear ซึ่งสีอื่นนอกจากดำก็มีครับ อย่าง photoshoot ลุคนี้พี่อเล็กใส่ off-white match กับเสื้อยืดสีดำสนิท กางเกง trouser slim fit สีเทาเข้ม และ Horsebit Loafers ดูจะเป็นแจ็คเก็ตที่แกค่อนข้างจะถูกใจครับ ใส่กันข้ามยุคไปเลย ในงานโคเชล่าปี สองพันสิบหก ที่ทัวร์ในนามของ The Last Shadow Puppets เนี่ย แกก็ยังใส่อยู่ สำหรับงานเก่าตัววินเทจแท้เนี่ย ราคาเรียกว่าไหลและหาได้ยากหน่อย เลยมาขอแนะนำเป็นแบรนด์ที่หยิบเอาแจ็คเก็ตชนิดนี้มาตีความใหม่ได้น่าสนใจแทน นั่นคือ Needles แบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นในเครือ Nepenthes ที่ขึ้นชื่อเรื่องการออกแบบเสื้อผ้า โดยหยิบเอาวัฒนธรรมจากฝั่ง West Coast และอื่นๆที่น่าสนใจมาใช้ในผลงาน อย่าง product นี้ที่เราจะพูดถึงมีชื่อว่า Piping Cowboy Jacket ครับ คือการนำเอา Bolero Jacket นี่แหละมาตีความสมัย ใช้ผ้าโพลีเอสเตอร์ผสม พี ยู หรือก็คือผ้าแบบเสื้อวอร์มเนี่ยมาแทนที่กาบาดีนที่ค่อนข้างจะหนาและแข็งกว่า ใน part detail เรียกว่ามินิมอลกว่าเดิมครับ ลดทอนงานปักลงไป แต่กลิ่นอายคาวบอยยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเรื่องของสีสันครับทำออกมาให้เลือกแบบจุใจไม่ว่าจะเป็นสีจัดจ้านอย่าง turquoise ตัดเส้นแดง สีเหลืองทองตัดม่วง หรือสีเรียบๆอย่างดำล้วนก็มี ซึ่งที่ไทยก็มีขายอีกแล้ว กับร้าน Onion อีกเช่นเคย ตอนนี้จะเหลือเป็นสีเหลือง ส่วนซีซั่นต่อไปจะมีสีไหนเข้ามาบ้างก็ติดตามที่ ไอ จี หรือ Facebook ของทางร้านได้เลยครับ The Last Shadow Puppets Everything You've Come to Expect ปี สองพันสิบหก กลับมาสู่ยุคคู่จิ้นกันอีกรอบกับอัลบั้มที่ สอง ของ Side Project กับพี่ Miles ส่วนตัวขอยกให้ยุคนี้เป็นยุคที่แต่งตัวสนุกที่สุด และมีอะไรให้พูดถึงมากที่สุดครับ มีการหยิบเอาไอเทมหลากสไตล์หลายแนวมาใส่ อย่างแรกเลยก็คือ track suit หรือชุดวอร์มทรง slim fit ที่เราก็ไม่เคยคิดว่าการใส่ track suit แบบที่ไม่ต้อง layer อะไรให้มากมาย มันจะออกมาเท่ได้ขนาดนี้ พาให้นึกถึงลุคของนักแสดงระดับไอคอนของอเมริกันอย่าง Burt Reynolds ในหนังเรื่อง The End ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ซึ่งความ slim fit แบบนี้เนี่ยมันเป็น silhouette ของเสื้อวอร์มจากยุค เจ็ดสิบ นั่นแหละครับ ซึ่งเป็นยุคที่เสื้อผ้ากีฬาเริ่มมี scene ในวงการแฟชั่นและก่อนที่ยุค แปดสิบ ฟิตจะเริ่มหลวม เริ่ม loose ขึ้นตาม hip hop culture ในสมัยนั้น ต่อมาคือในด้านของ tailoring หรือการใส่สูทใส่ trouser ซึ่งในยุคนี้ไม่ขอพูดถึงฟิตครับ แต่จะขอพูดถึงสีสันแทนอเล็กซ์ไม่เกรงกลัวเลยที่จะเลือกใช้สีสันที่มันฉูดฉาด สูทสีมัสตาร์ด สูทสีฟ้างี้ หรือถ้าแจ็คเก็ตไม่ฉูดฉาดก็จะเติมสีที่ชิ้นอื่นแทน อย่างลุคนี้เอาแจ็คเก็ตดำมาใส่กับกางเกงสีเบอร์กันดี้ แจ็คเก็ตปวกกล้วยสี natural กับเชิ้ตสีชมพู หรือสูทสีเทากับ camp shirt สีชมพูที่ดูแล้วน่าจะเป็นงานเก่าแน่นอน แต่ที่ชอบที่สุดเลยของยุคนี้ขอยกให้ลุคนี้จากงาน Glastonbury ปี สองพันสิบหก ที่อเล็กซ์ใส่เป็นเสื้อยืดลายกราฟิกสีดำฟิตพอดีตัวคู่กับซีซี่หรือรองเท้าบัลเล่ lace up สไตล์ฝรั่งเศส และชิ้น Highlight นั่นคือกางเกง Wool Sailor Pants ของหน่วย ยู เอส Navy จากสมัยสงครามโลกครั้งที่ สอง หนึ่งในยูนิฟอร์มทหารที่ดูแฟชั่นที่สุดชิ้นหนึ่งครับ กับทรงเอวสูงสะโพกเต็ม ปลายขาบานใหญ่ที่จริงๆ ดีไซน์ไว้ให้พับขาเวลาน้ำซัดบนเรือ แต่พาให้เรามองเป็นของจากยุคดิสโก้ได้ และ detail signature สอง จุด คือเชือกผูกด้านหลัง และกระดุมลายสมอ สิบสาม เม็ดถ้วน แล้วในภาพรวมของโทนเข้มของ outfit นี้มีการหยิบเอา western blazer ทรงสั้นสีครีม และแว่นกันแดดทรงกลมสีเหลืองเพื่อมาตัด contrast เท่สะบัดหนึ่งลุคที่เราเห็นอเล็กซ์ใส่กางเกง ยู เอส เอ็น ก็คือ festival ในปี สองพันสิบหก ที่ออสโลประเทศนอร์เวย์ ที่ใส่กางเกงตัวนี้คู่กับเดนิม western shirt ยีนฟอกอ่อนและ bandana ซึ่งจากงานปักบนกระเป๋าเสื้อที่เราเห็นเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนครับ ว่านี่คือเชิ้ตของ Ralph Lauren แบรนด์มะกันขวัญใจประชาชีนั่นเอง Tranquility Base Hotel and Casino ปี สองพันสิบแปด ยุคนี้ที่กระชาก sound ดนตรีไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงจนแฟนคลับพากันงง หนึ่งในลุคภาพจำจากยุคนี้ก็คือการใส่เชิ้ตสีขาวกับซาฟารีสูทสีเบจปก point ขนาดใหญ่ไหล่อินทนู ซึ่งสไตล์ประมาณเนี้ยในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ มันเริ่มกลายมาเป็น leisurewear มากกว่าการเป็นแค่ยูนิฟอร์มทหารและนั้นแบรนด์เสื้อผ้าหรือแฟชั่นดีไซเนอร์ยุค หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยทำกันให้ลืมครับ แต่ใดๆ คือแม้ว่าไว้มันจะเป็นซาฟารีมากๆ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยตัวที่อเล็กใส่เราอาจจะเรียกมันเป็น safari jacket ได้ไม่เต็มปาก เพราะว่ามันไม่มีกระเป๋าที่ชายครับ ความ tactical มันจะน้อยกว่า ฉะนั้นในบางแหล่งเขาก็จะเรียกมันว่าแจ็คเก็ตซึ่งเป็นการรวมกันระหว่างคำว่าเชิ้ตกับแจ็คเก็ตซะแทน อีกหนึ่งลุคจาก เอ็ม วี เพลงที่ชื่อเดียวกับอัลบั้มที่เราจะเห็นพี่อเล็กใส่สูทเซ็ตสีขาวที่เราอยากให้ดูที่ตัวแจ็คเก็ตก่อนเลย มาแบบ strong silhouette ครับ เว้นหลังคู่ผ่าสูง ไหล่ structure ที่ดูไม่ได้ลาดไม่ได้ตรง แต่ออกจะโค้งๆเป็นแอ่ง ที่พาให้นึกถึง aesthetic แปลกๆ ล้ำๆของ pierre cardin ดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสที่ขึ้นชื่อเรื่องงานดีไซน์แบบ futurist ในยุค เจ็ดสิบ ซึ่งก็ดูจะ relate กันอย่างมีนัยยะกับ sound และเนื้อหาของดนตรีในอัลบั้มนี้ ที่มีความ retro futuristic คือวงเนี่ยได้แรงบันดาลใจจากดนตรีlounge pop ที่เรียกภาษาบ้านๆก็เพลงในลิฟต์โรงแรม หรือพวกซาวด์แทร็กประกอบหนังฝรั่งเศสในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ ส่วนเนื้อหานี่ก็ล้ำอย่างที่หลายๆท่านทราบครับ โรงแรมคาสิโนบนผิวดวงจันทร์งี้ ความไซไฟนิยายวิทยาศาสตร์งี้ ส่วนเสื้อเนี่ยใส่เป็น cufflink shirt ครับ สีขาวปก point แหลมเปี้ยว ที่ยกปกออกมาทับ lapel ของสูทแจ็คเก็ต กางเกง flat front สะโพกเต็มทรง bootcut และแน่นอนสร้อยโซ่อีกเช่นเคย overall look ออกมาเนี่ยจะเรียกว่าเป็น British version ของ tony montana ในหนัง Scarface ก็ว่าได้ burt reynolds ที่เรากล่าวถึงไปก่อนหน้านี้ก็เป็นอีกคนที่มีภาพจำจากการแต่งประมาณนี้เช่นกัน และจริงๆก็มีอีกคนครับที่เราจะกล่าวถึงในอัลบั้มต่อไป ยุคสุดท้ายครับ The Car อัลบั้มล่าสุดจากปี สองพันยี่สิบสอง ยุคนี้ก็ยังอยู่กับความ tailoring ครับ แล้วก็ยังคงเป็นกลิ่นอายแบบฝรั่งเศสด้วย แต่จะไม่ใช่ความล้ำแบบ pierre cardin แล้ว จะมาเป็น silhouette แบบ french tailoring ในยุค เจ็ดสิบ ครับ ก็คือสูทที่มีความ sharp ครับ strong shoulder lapel ใหญ่ กับกางเกงเอวสูงทรง bootcut ที่จริงๆ เราเคยพูดถึงเรื่องฟิตนี้กันไปแล้วใน อี พี ที่ สี่ ตอนของ The Vaccine นะครับ ใครยังไม่เคยดูก็แวะไปดูกันก่อนได้ แต่ในคลิปนี้เราจะมาลงลึกกันที่ สอง ตัวบุคคล ที่เราคิดว่ามีอิทธิพลอย่างมากต่อสไตล์ของพี่อเล็กในอัลบั้มชุดนี้ เริ่มที่คนแรกครับ jacques dutronc ศิลปินและนักแสดงคนดังชาวฝรั่งเศสที่บูมมากๆตั้งแต่กลางยุค หกสิบ ถามว่ามีอิทธิพลต่อพี่อเล็กซ์มากแค่ไหน ให้ดูจากภาพนี้ หรือเพลง Les Cactus จากยุค The Last Shadow Puppet เนี่ยมันก็คือการ cover เพลงของ jacques dutronc เนี่ยแหละครับโดยการใส่ trouser เอวสูงหรือกางเกงยีนขา bootcut กับ Chelsea boot เนี่ยถือเป็นหนึ่งลุคภาพจำของตัวชักเลย ซึ่งแน่นอนครับเราเห็นพี่อเล็กใส่กันบ่อยมากๆในชุดนี้ และคนที่สองครับ serge gainsbourg ศิลปินอัจฉริยะชาวฝรั่งเศส อดีตสามีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่รักที่โลดโผนแต่โรแมนติกกับ jane birkin นักร้องนักแสดงแฟชั่นไอคอน เจ้าของแรงบันดาลใจและชื่อรุ่นกระเป๋าเบอร์กินในตำนานของ Hermes นั่นเอง โดยความสามารถทางด้านศิลปะของเซิร์ชเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับ ตั้งแต่การเป็นนักร้อง นักแสดง นักแต่งเพลง นักเปียโน กวี จิตรกร นักเขียนบท ยันการเป็นผู้กำกับหนัง แต่นอกเหนือจาก part เหล่านั้น อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นภาพจำจากตัวเขาก็คือการเป็น style icon ครับ ตัว Serge เนี่ยขึ้นชื่อว่ามีสไตล์การแต่งตัวที่ยั่งยืนและเหนือกาลเวลา ความหมายคือว่าไอแต่ละลุค iconic Parisian chic ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากเสื้อผ้าที่น้อยชิ้นซะมากๆครับ คือแกใส่ของซ้ำนั่นแหละ ชิ้นเดิมๆวนไปอยู่อย่างนั้นเป็น สิบถึงยี่สิบ ปี หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ย ได้มีการไปเยี่ยมชมที่พักของเขาที่ปารีสครับ แล้วก็พบว่าเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้ทั้งหมดของเขาเนี่ยจำนวนมันน้อยครับ น้อยพอที่จะยัดทั้งหมดเข้าไปในกระเป๋าเดินทางไซส์เล็กได้เลยอะซึ่งแม้จะไม่ได้มากชิ้น แต่ทั้งหมดที่เขาเลือกใส่ก็ล้วนเป็นชิ้นที่ essential ครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิ้ตขาว denim western shirt double breasted blazer ลาย pinstripe กางเกงยีนเก่าๆ หรือซีซี่รองเท้าเต้นบัลเล่ที่เรามีพูดถึงไปว่าอเล็กก็ใส่ในยุค The Last Shadow Puppet ซึ่งอะไรประมาณนี้มัน relate กับสไตล์ของพี่อเล็กในยุคนี้ แบบที่บางลุคเราพอเทียบกันแบบช็อตต่อช็อตได้เลย ลุคแรกครับ Double Breasted Blazer ลาย pinstripe ใส่คู่กับ Western Shirt ลุคที่ สอง เสื้อหนังบลูซง เสื้อยืดสีขาวและ trouser และลุคที่ สาม Single Breasted Blazer แต่ปกเป็น peak lapel ใส่กับเสื้อยืดสีขาว และหนึ่งในไอเทมภาพจำนอกเหนือจากที่เรากล่าวไป ก็คือการเอาเสื้อวินเทจมาใส่ ซึ่งในฝั่งของ Serge เนี่ยเราจะเห็นเขาใส่เป็นเสื้อลูกเสือครับ Boy Scout of America แต่ของพี่อเล็กเนี่ยไอเทมชิ้นนั้นจะเป็น Mechanic Jacket หรือยูนิฟอร์มช่างซะแทน ซึ่งถ้าจะเอาหน่วยงานกันแบบเป๊ะๆ มันคือสมาคมเกี่ยวกับอุตสาหกรรมไฟฟ้าครับ แต่ถ้าเอาแค่สไตล์อ่ะจริงๆ มันไม่ใช่ของที่ลึกหรือหายากอะไรมากด้วยครับ ตาม Etsy หรือ eBay ก็ราคาไม่ได้ว่าสูงอะไร เท่ตามได้แบบจับต้องสบาย จากบทสัมภาษณ์ของ Apple Music พี่อเล็กก็ใส่ง่ายๆครับ ทับกับเสื้อยืดสีขาวสร้อยโซ่ และกางเกงยีน ส่วนในไลฟ์ของ The Late Show Berlin เนี่ยจะมีการเอา scarf มา layer ด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับ ชอบลุคไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ และขอทิ้งท้ายไว้เช่นเคยครับ ลองแล้วไม่ work ใส่ตามแล้วไม่ถูกใจ ไม่เท่ก็ถอด